สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะครับ
เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
มาดูสถานการณ์ของ set นะครับในเช้าวันนี้นะครับช่วงเช้านะครับ set นั้นบวกอยู่นะครับ บวกอยู่2บวกอยู่ 1.58 จุดนะครับสำหรับ set นะครับ 1.58 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,270.4.84 จุดนะครับ อย่าง sideway บวกขึ้นมานะครับ ส่วนตลาด MEI ก็เขียวนะครับเราก็บวกอยู่ 2.5 จุด ราคาอยู่ที่ 222.05 จุดนะครับ ก็ยังคงเขียวอือนะครับ ส่วนราคาต่างๆนะครับ ไปดูทองคำนะครับ ก็ บวกอยู่เล็กน้อยนะครับ ราคาหลังจากที่ย่อลงมาจากที่ขึ้นไป 4,300 อ่อนทำนิวไฮก่อนใน 2-3 วันก่อน ตอนนี้ก็ย่อลงมานะครับ แต่ก็ยังสีเขียวนะครับ เช่นเดียวกันกับราคาน้ำมันนะครับ ย่อลงมาไม่เกิน 60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ แล้วก็ค่าเงินก็ยังคงทรงๆตัวนะครับ โดยเฉพาะตัว ที่เป็น ยิงเงินเยนนะครับ บวกอยู่ที่ 154.68 ก็ถือว่าเงินเยนนั้นอ่อนค่าอย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรนะครับ เก็งกำไร จากMost Active Volume 5 ตัวนะครับ ในเช้าวันนี้นั้นมีตัวไหนกันบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ นั่นก็คือซูเปอร์นะครับ จากที่นะครับ คุ้นๆว่าเราเคยพูดถึงซูเปอร์ไปเมื่อ week ที่แล้วนะครับ ว่าเป็นจังหวะอะไรนะครับ ทีนี้เราก็มาต่อกันในวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ราคาของซูเปอร์นั้น รู้สึกว่าจะไม่บวกไม่ลบนะครับ ยังคงเป็นตัวแรกที่มี Most Active Volume เยอะที่สุดก็คือมีนักลงทุนให้ความสนใจนะครับ แม้ว่าราคาจะอยู่เพียง 0.12 บาทเองนะครับ ถ้าเป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับซูเปอร์นะครับน่าจะเป็นจังหวะที่กำลัง จะมีการ ประกาศผลการดำเนินงานหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องตั้ง ข้อสังเกตไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับมาดูว่า 3 เดือนที่ผ่านมาถ้าซื้อซูเปอร์เมื่อ 3 เดือนที่แล้ว คุณก็ขาดทุนอยู่ 20% นะครับ ก็คือมันติดลบอยู่ 20% นะครับ ถ้าซื้อเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ยังติดลบอีก 7% นะครับ แต่ถ้าเริ่มซื้อในสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้วันจันทร์ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับวันจันทร์ก็เริ่มนับ 1 ใหม่นะครับ ก็ 0.00% นะครับ ส่วน PE น้อยมากๆนะครับ อยู่ที่ 3.56 เท่าเองนะครับสำหรับ PE นะครับ ส่วน EPS หรือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ มีติดลบอยู่ 0.02 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ตัวนี้ก็รอผลการดำเนินงานออกมา ก็ ลุ้นนะครับว่าจะสามารถที่จะมีการ ติดตั้งหรือมีการ confirm รายได้ต่างๆ เข้ามาเพื่อใช้นู่นใช้นี่นะครับ เพราะฉะนั้น ของซูเปอร์จะค่อยๆพุ่งขึ้นมา ถ้าเกิดเราไปดูสถานการณ์ของราคาของเขาก็เป็นไปปลายปีนะครับ จะค่อยๆพุ่งขึ้นมาเป็นรอบๆละรอบละรอบนะครับ เป็นละลอกละลอกนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับซูเปอร์ก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆ sideway แต่ว่าค่อยๆมีความนิยมจาก Most Active Volume เข้ามานะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ น่าสนใจหรือเปล่านะครับ ก็คือ 3 วันติดที่เป็นสัญลักษณ์ของ doji นะครับที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง นั่นหมายความว่าในวันโอกาสในจังหวะถัดๆไปโอกาสที่จะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไปก็มีส่วนนะครับ โดยนะครับเราถ้าจะรู้ว่ามันจะเป็นสีเขียวยาวหรือเปล่าต้องดูที่ RSI นะครับ ต้องมาดูที่ RSI ว่าตอนนี้จังหวะขึ้นเลข 50 หรือยังนะครับ ตอนนี้ใกล้อยู่เลข 50 อยู่ที่ 43.87 เพราะฉะนั้นเร็วๆนี้ซูเปอร์มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วเขามี Most Active Volume เป็นลำดับแรกๆ MACD ยังคงต่ำกว่าเส้น zero และแต่ว่าตัว MACD Oscillator ก็กำลังอยู่เสมอกันกับเส้น MACD เพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้ และมี volume เข้ามาเยอะเลยนะครับ เป็นแท่งเทียนเขียวนะครับ มี volume เยอะในเช้านี้อยู่ที่ 36.47 ก็ถือว่า เป็น most active ตัวแรกของวันที่ ตัวนี้ช่วงเช้าก็รู้สึกว่า volume ของตลาดยังคงน้อยนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ เพราะว่า ซูเปอร์ก็ มีนิดหน่อยนะครับ แค่ 30 กว่า million เองนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดทั้งตลาดในเช้านี้ก็ดูซบเซานะครับ ก็ค่อยๆลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ว่า ถ้าจะดูแล้วเก็งกำไรซูเปอร์นั่นก็ถือว่าเก็งกำไรได้นะครับ เข้าเก็งกำไรได้ไว้เลยนะครับสำหรับซูเปอร์ตัวแรกนะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับราคาย่อลงมานะครับ ราคาย่อลงมาเยอะนะครับ True นะครับ ราคาลบไป 0.20 สตางค์นะครับสำหรับ True นะครับ ราคามาอยู่ที่ 11.40 สตางค์นะครับ โดยนะครับ จะเห็นว่าถ้าเราลงทุนเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะครับ ราคาตอนนี้บวกอยู่ 0.88% เล็กน้อยนะครับ ถ้าเราซื้อเมื่อ 1 เดือนที่แล้ว เราก็จะมีกำไรอยู่ 5%หรือ 6%นะครับในวันนี้นะครับ แต่ถ้าเราเริ่มซื้อวันนี้ปรากฏว่าขาดทุนอยู่ 2.54% นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับยังคงที่จะต้องรอดูกันต่อไป เพราะว่าเขาจะต้องมีการประกาศผลการดำเนินงานนะครับ แต่ว่า มีการ ดูจุดล่าสุดของเขานะครับมี EPS หรือกำไรสุทธิอยู่ต่อหุ้นอยู่ที่ 0.15 สตางค์ต่อหุ้น และก็กำลังจะมีการปันผลอยู่ที่ 0.19 สตางค์นะครับช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะของการประกาศผลนะครับก็คือวันนี้เป็นวัน XD นั่นเองราคาก็ย่อลงมาแค่นั้นเองนะครับเราก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวัน XD เพราะฉะนั้น ท่านที่ไม่ต้องการประสงค์ที่จะจ่ายภาษีนะครับก็เลยทำการขายออกไป คือถ้าต้องการแต่ราคาของหุ้นก็ ขายวันนี้แล้วก็เดี๋ยวมาซื้อในวันถัดไปเพราะนั้นราคาก็เลยย่อลงมานะครับเป็นเรื่องธรรมดาของ การ XD นั่นเองนะครับจังหวะ XD ของวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็เลยมีวอลุ่มเข้าเล็กน้อยนะครับเป็นอันดับ 2 อยู่ที่ 31.72 million นะครับสำหรับ volume นะครับแล้วก็ MACD ก็ sideway down ลงเล็กน้อยเช่นเดียวกับ RSI นะครับที่ลงมาอยู่ที่ 52.79 นะครับก็ถือว่ายังเป็นจังหวะขาขึ้นในจังหวะขาลงนะครับหมายความว่ามันย่อตัวลงมาเฉยๆและต่ำกว่าเส้น2และวันนะครับสำหรับ True นะครับราคาเส้น2และวันหรือแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 11.51 นะครับส่วน ราคาล่าสุดอยู่ที่ 11.50 นะครับก็ยังคงต่ำกว่าเส้น2และวันอยู่ดีนะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับให้ราคาค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ สำหรับ True ถามว่าจะเก็งกำไรได้ต่อไปหรือเปล่าตัวนี้ก็รอช้อนเอาละกันนะครับ ก็ถือว่า True มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ก็ ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันรอช้อนแล้วกัน True นะครับก็คือว่าตอนนี้ก็คือเราปล่อยให้เขาย่อลงไปแล้วเราก็รอเก็บเพราะว่ายังไง True จะเป็นจังหวะขาขึ้นและ sideway ขึ้นไปที่ราคา 12.27 สตางค์นั่นเองนะครับกำไรเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับนี่คือ True นะครับ ถัดมานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ True ก็เป็นตัวที่2มาตัวที่ 3 ก็คือตัวบ้านปูนะครับ บ้านปูนะครับเช้านี้นะครับราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ที่ 4.60 บาทนะครับ เนื่องจากว่าเขาดูผลการดำเนินงาน F45 ตัวบ้านปูก็รู้สึกว่าได้กำไรนะครับตัว BPP ก็ได้กำไรเช่นเดียวกันนะครับราคาก็เลยเด้งกลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นบ้านปูก็น่าจะสนใจที่จะเก็งกำไรนะครับ ถ้าไปดูนะครับกำไรที่ผ่านมา 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ติดลบไป 4% ถ้าซื้อ 3 เดือนก่อนนะครับแต่ถ้าซื้อ 1 เดือนที่แล้วยังบวกอยู่ 7% นะครับแต่ว่าถ้าซื้อสัปดาห์ล่าสุดนั้นลบอยู่ 6% นะครับ แต่ว่าโดยนะครับมีเปอร์เซ็นต์ยิวอยู่ที่ 6.52% ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่ามี EPS ติดลบอยู่ 0.04 สตางค์สำหรับบ้านปู แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.12 สตางค์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็รอแค่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะควบรวมกันกับ BPP นั้นก็รอดูจังหวะราคาก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ ไปดูจังหวะว่าราคา sideway ด้านข้าง ราคาจะวิ่งขึ้นได้หรือเปล่า หรือจะกำไรได้หรือเปล่า ดูจากแนวโน้มแล้วยังคงอ่อนแรงนะครับสำหรับการเก็งกำไรนะครับ ราคาก็ย่อๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าลงมาเกือบจะติดเส้น2แล้ววันที่ราคา 4.57 สตางค์นะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 4.60 นะครับ ก็ถ้าตัวนี้ถามว่าจะเข้าช้อนซื้อที่ราคาที่เท่าไหร่ดีก็เราก็แนะนำว่าถ้าราคาต่ำกว่าเส้น2และวันก็ควรที่จะพิจารณาช้อนซื้อเอาไว้ เพราะนั้นตัวนี้ถ้าเขาลงมานะครับ แน่นอนว่าเขาจะลงมาที่ต่ำที่สุดที่เส้น linear regression ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นรอช้อนที่ 4.25 สตางค์ได้เลยนะครับ รอช้อนนะครับ ยังไงเซตตัวบันปูยังไงก็ต้องได้กำไรนะครับ ถ้าราคาลงมาที่ 4.25 จะดีมากนะครับ รอช้อนเพราะว่าอะไรครับ MACD ชี้ลง RSI Sideway ถึง Sideway down ออกด้านข้าง ราคาอยู่ที่ 44.77 จุดนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นจังหวะขาลงโดยเฉพาะมี volume มี ออกนะครับ เป็น volume สีแดงนะครับ แล้วก็มี volume อยู่ที่ 32.69 million นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าบ้านปูจะย่อลงมานั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็คือ SPRC นะครับ SPRC นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.40 สตางค์ก็ถือว่ายังคงเก็งกำไรและได้กำไรนะครับ จังหวะของ SPRC นะครับ3เดือนที่ผ่านมาซื้อที่ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 35% นะครับได้กำไรเยอะเลยทีเดียว ซื้อเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นไปอีก 45% โอ้โห ช่วงนี้กำลัง เยอะกำไรเยอะเลย สำหรับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 23% โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยนะครับ PE มี PE เพียง 15.45 เท่านะครับ แล้วก็มีอยู่ที่ 6.84%นะครับสำหรับ EPS บวกอยู่ 0.34 สตางค์แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.15 สตางค์ต่อหุ้นนั่นคือ SPRC นะครับถือว่าตัวนี้กำไรอย่างสวยงามและ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ กำไรพุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูกำไรจากกราฟก็จะเห็นว่าโอ้โหราคาพุ่งขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ แถมเปิดกระโดดด้วยนะครับ แต่ว่านะครับให้ระมัดระวัง เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะกลับทิศทางนะครับ โดยจะค่อยๆ sideway ออกด้านข้าง เพื่อดึง เพื่อดึงกรอบ linear regression ให้ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้กรอบ linear regression ยัง sideway down อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ราคาค่อยๆเคลื่อนที่ไปแบบถาวรก็คือจะต้องดึงกรอบ linear regression ให้ชี้ชันขึ้นไป และดูจากแนวโน้ม 3 เดือนที่ผ่านมาก็เป็นอันได้ว่าราคาจะต้อง sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นก็ยังคงถือเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ SPRC นะครับเราก็แนะนำว่าท่านอย่าเพิ่งใจร้อนหรืออย่าเพิ่งออกนะครับ ก็ต้องอดทนถือต่อไปให้ราคาค่อยๆ sideway ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับและทำกำไรต่อไปในระยะยาวเปลี่ยนทิศทางของกรอบ linear regression นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ 1 2 3 4 5 อีกตัวหนึ่งก็คือ Q House นะครับ หรือ QH นะครับ QH นี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เข้ามาอยู่ในกรอบของ Most Active Volume แสดงว่าวันนี้ต้องมีอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นกับ Q House นะครับ โดยเฉพาะนะครับราคาไม่บวกไม่ลบนะครับสำหรับ Q House นะครับไม่บวกไม่ลบราคาอยู่ที่ 1.25 สตางค์หรือ 1.25 บาทนะครับมาดู 3 เดือนที่ผ่านมา Q House ติดลบไป 10%นะครับแต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2.46% แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ติดลบไปอีก 3%นะครับ Q House มี PE อยู่ที่ 7.5 7.95 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 8.80%นะครับ มี EPS 0.11 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.02 สตางค์ ตัวนี้ก็เป็น Q House อีกตัวหนึ่งที่ ไม่แน่ใจว่าท่านดรนิเวศนะครับ ศาสดาด้าน VI ยังคง ถือไว้ยุบอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณ 3-400 ล้านบาท ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนแปลงหรือท่านยังไม่ออกนะครับสำหรับ Q House ต้องรอเช็คกันอีกทีนะครับที่ สำหรับตัวนี้ พื้นฐานตัวนี้ ทางด้านแอดมินก็เคยดูเอาไว้นานแล้วนะครับ สำหรับ Q House นะครับราคาก็ยังคง sideway ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ไปดูจังหวะของราคา แล้วก็ตอนนี้ราคาดูเหมือน ยังเลือกข้างขาลงนะครับ แต่มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้น เพราะว่าล่าสุด มีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ในล่างเป็นเหมือนตะปูนะครับ เพราะนั้นโอกาสราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เราก็จะไปทดสอบเส้น200วันที่ราคา 1.44 บาทนะครับ โดยราคาตอนนี้อยู่ที่ 1.25 นะครับ แล้วก็มี volume เข้าด้วยนะครับ volume เข้าแสดงว่านักลงทุนซื้อนะครับที่ 30.96 million ส่วน MACD นะครับกำลังจะกลับขึ้นไปนะครับ โดยนะครับจะแต่ว่าต่ำกว่าเส้น Signal ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับเพราะนั้นก็ต้องรอโอกาสถัดไป RSI ก็ sideway ด้านข้างอยู่ที่ 41 จุดนะครับ ถ้าตัวนี้ท่านจะซื้อก็ต้องรอให้ราคา RSI ขึ้นไปที่ 50 นะครับ ขึ้นไปที่ 50 จะเป็นจังหวะขาขึ้นได้มากกว่านะครับ ตอนนี้ก็รอช้อนแถวๆนี้นะครับ ราคาก็จะอาจจะย่อลงมานะครับ ที่กรอบ linear regression ด้านล่างนะครับ ที่ราคาประมาณสัก 1.22 หรือ 1.19 นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่าแน่นอนว่าจะทำกำไรในอีก สักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ข้างหน้านะครับ จะได้พังกำไรออกมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังคง sideway ถึง sideway down ลงมา เราก็รอช้อนนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบตาม จังหวะและโอกาส ส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปนะครับว่าในหุ้นแต่ละตัวที่เราเล่าให้ท่านฟังนั้น มีโอกาสจะเป็นไปตามที่เราได้เรียนให้ท่านทราบหรือเปล่านะครับโปรดพิจารณาแล้วก็ใช้วิจารณญาณใช้สติสตังค์เยอะๆนะครับท่านนักลงทุนครับ หุ้นเนี่ย มันไม่มีที่ว่ามันจะขึ้นเร็วหรือลงเร็ว แล้วก็ได้กำไรอย่างทันทีทันใด แต่ถ้าเราใช้ความสม่ำเสมอครับ ใช้จิตใจที่มีความมั่นคงสม่ำเสมอ เราก็จะได้ เป็นผลประโยชน์ได้มากกว่านะครับ ดีกว่าใจร้อนนะครับเพราะการเล่นหุ้นนั้นก็ แน่นอนความสำคัญอยู่ที่ กำไรนะครับ เพราะนั้นก็ต้อง ใช้สติใช้สมาธิเยอะๆนะครับท่านนักลงทุนครับ ยังไงก็ฝากท่านกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามกันเอาไว้ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.
ให้เก่งเธอที่รวยเธอที่เก่ง Money Management คือกุญแจคันล็อกให้วินัยอย่าจิตใจลง Take profit ตามแผน Risk กับ reward ต้องคิดนักเทรดมือโปรต้องมีสติทำกำไรแบบยั่งยืน